สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ เพื่อนๆเก่งและดีได้กว่าเมื่อวานนี้แน่นอนนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆมีสติปัญญาที่ นะครับพัฒนาตัวเอง แล้วก็มี mindset ที่เน้นพึ่งตัวเองนะครับ เรามีหลักการพื้นฐานที่แข็งแกร่ง เรื่องของการพึ่งพาสติปัญญานะครับให้นำพาชีวิตเรานะครับ เรามาดูหุ้นนะครับที่ เพื่อนๆนะครับ FC ได้ขอเข้ามานะครับ อย่างน้อยๆก็ 2 ท่านละนะครับที่ได้ขอหุ้น PT เข้ามาว่าลองพิจารณาดูนะครับว่าเราพอที่จะอัปเดตอะไรได้บ้างไหมนะครับ เพราะว่าราคามันวิ่งกระฉูดพอสมควรเลยนะครับ ซึ่งในรอบ ปีที่ผ่านมานะครับ 52 สัปดาห์นะครับ ราคามันอยู่แถวแถว8บาท15 จนถึง 14 บาทนะครับ อันนี้ก็ถือว่านะครับมีราคาวิ่งขึ้นลงเนี่ยเกิน 50% นะครับ จาก 8 บาทถ้ามาถึง 12 บาทนี่ก็ 50% แล้วนะครับ อันนี้ก็ขึ้นลงก็ เยอะพอสมควรเลยนะครับ คราวนี้เราก็จะมาดูในส่วนของข้อมูลบริษัทกันก่อนนะครับ หุ้น PT เนี่ยเขา นะครับ เกิดอยู่ที่ไหนนะครับ อันนี้ที่อยู่นะครับ อันนี้เขาอยู่เขตประเวศนะครับ กรุงเทพสำนักงานต่างๆที่อยู่ กลุ่มอุตสาหกรรมจะเป็นเทคโนโลยีนะครับหมวดธุรกิจก็เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะครับ แล้วก็มีเรื่องของอสังหานะครับ เพิ่มเข้ามานะครับ พวกอาคารต่างๆนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเราก็พิจารณากันนะครับ ในส่วนของราคาพาก็อยู่ที่ 1 บาท นโยบายการจ่ายปันผลก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ไม่น้อยกว่า50%ของกำไรสุทธินะครับ อันนี้ก็ราคาพาก็โอเคนะครับ พา 1 บาท อยู่มายาวนานพอสมควรเลยนะครับ ถือว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียว ทุนจดทะเบียน 200นะครับ83 ล้านนะครับ283 ล้านก็กว่า ก็ชำระเต็มมูลค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ลองดูนะครับ200 กว่าล้านนะครับ อันนี้จาก 200 กว่าล้าน Market Cap ณตอนนี้ก็ขึ้นไป 3,000 กว่าล้านละนะครับ ก็เกิน 10 เท่านะครับ เกิน 10 เท่า อันนี้เรามาพิจารณานะครับในส่วนของลักษณะธุรกิจ อย่างที่บอกเพื่อนๆนะครับเขาดำเนินธุรกิจให้เช่าอาคารสำนักงาน และก็ลงทุนในธุรกิจเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ อันนี้ก็มีบริษัทย่อยหนึ่งแห่งก็คือบริษัท Data Pro นะครับ อันนี้ก็เพื่อนๆนะครับ การพิจารณา งบการเงินหรือปัจจัยพื้นฐานเนี่ยเราดู แบบตัวเลขเนี่ยเราก็ตีความนะครับอ่านนะครับให้มันได้ประโยชน์สูงสุดนะครับว่ามันมีตัวไหนที่นะครับต้องเฝ้าระวังตัวไหนที่หลอกลวงเราได้มากที่สุดนะครับ ตัวไหนที่ มัน โอเคเลยอย่างเงี้ยนะครับ คุณเบนจามินเกรแฮมก็แนะนำว่างบดุล นะครับแนะนำเลยว่าจะต้อง CR นะครับ2ขึ้นไปนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับขึ้นอยู่กับประเภทธุรกิจนะครับบางตัวอาจจะอยู่ที่5บางตัวอาจจะอยู่ที่6ถึง8อย่างเช่นธนาคารอะไรเงี้ยครับสภาพคล่องหนี้สินต่ำกว่า1นะอะไรเงี้ยนะครับเราก็ต้องไปดูว่าตัวไหนที่หนี้2 3เท่า4เท่าได้อย่างเช่นพวกเจ้าหนี้การค้าอะไรเงี้ยพวก มันก็มีตัวอย่างอยู่นะครับพวกค้าปลีกพวกอะไรต่างๆนะครับที่เป็นเจ้าใหญ่เจ้าตลาดอะไรพวกนี้นะครับก็ มี อิทธิพลนะครับในการต่อรองแล้วคราวนี้ถ้าเรานะครับดูหุ้นตัวนี้เนี่ยนะครับเรา ดูว่าเขาเข้ามาจดทะเบียนปี34เห็นไหมครับถ้า64มันก็30ปีใช่ไหมครับ อาจารย์ดร.นิเวศแนะนำว่าหุ้นตัวไหนก็แล้วแต่ถ้าอยู่ในตลาดมา20ปีนะครับถือว่ามีโมสความได้เปรียบในเชิงการแข่งขันเนี่ยระดับแข็งแกร่งนะครับเฉพาะนะครับผมให้นิยามเลยคำพูดของอาจารย์ดร.นิเวศผมให้นิยามคือท่าน สั้นๆแค่นั้นก่อนนะครับแต่ว่าผมให้นิยามเพิ่มเติมว่าจะต้องเป็นหุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานแข็งแกร่ง นะครับแล้วมีปันผลสม่ำเสมอเท่านั้นนะครับแต่ถ้าพื้นฐานอ่อนแออยู่มาเป็น100ปีก็ ไม่ใช่มีความได้เปรียบในเชิงการแข่งขันนะครับฉะนั้นเราต้องตีความให้เป็นตีความเรื่องตัวเลขพวกนี้นะครับอย่าง34ปีเนี้ยเราต้องตีความให้เป็นละ ว่ามันใช่หรือไม่ใช่นะครับมันอาจจะใช่ก็ได้ไม่ใช่ก็ได้90%เนี่ยมันไม่ใช่อ่ะ อยู่มา 30-40 ปีมีเยอะแยะนะครับในตลาดหลักทรัพย์ไทยเรานะครับ หุ้นสตางค์บางตัวอย่างเงี้ยนะครับอยู่มา30ปีอย่างเงี้ย40ปีอย่างเงี้ยนะครับ มันอยู่ในกลุ่ม 90% ที่มันไม่มีโมสนะครับความได้เปรียบในเชิงการแข่งขันนะครับ มันเป็นหุ้นที่แบบอันตรายนะครับ คราวนี้พูดถึงราคา IPO นะครับจาก นะครับ ตอนที่เข้ามานะครับพา10 บาทใช่ไหม IPO 125นะครับตอนนี้ลดพานะครับแตกพามาเป็น1บาทนะครับก็จะเป็น IPO อยู่ที่12 บาทครึ่งนะครับ12 บาทครึ่ง ถ้าณราคาปัจจุบันก็ถือว่านะครับใกล้เคียงกับ IPO นะครับอันนี้นะครับฉะนั้นถ้าลงไป8บาทเนี่ยใครซื้อก็ถือว่ามีความได้เปรียบกว่าราคา IPO นะครับในส่วนของ ตัวนี้นะครับมันมีความน่าสนใจก็คือนะครับคุณวิมลทิพย์นะครับพงศธรเนี่ยเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ 36% อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ เพื่อนๆลองพิจารณาดูนะครับอันนี้ก็เป็นสามีนะครับภรรยากันนะครับ อันนี้ก็เพื่อนๆนะครับดูว่าผู้บริหารผู้ถือหุ้นใหญ่เนี่ยเป็นบุคคลเดียวกันไหมแล้วก็มีจ่ายปันผลไหมอย่างนี้นะครับอันนี้ก็เป็น การประกอบการตัดสินใจนะครับ Market Cap 3,800 ใช่ไหมครับ อันนี้มีเงินสดเนี่ย เห็นไหมครับ ที่ราคาวิ่งกระฉูดส่วนหนึ่งก็คือ Q1 ของปี 68 เนี่ย เงินสดเนี่ยนะครับ เมื่อเทียบกับเงินสดของ Q1 ปี 67 เนี่ย 83 ล้าน กับ 452 ล้านนะครับ เรื่องของกำไรหรือเงินสดเนี่ยที่มันโผล่ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ที่มันแบบอัศจรรย์ใจนะครับ อัศเจรี นะครับ ตกใจอย่างเงี้ยนะครับ เกินคาดนะครับ ผิดคาดไปเยอะมากอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยมันทำให้ราคาหุ้นเนี่ยวิ่งกระฉูดได้นะครับ พวกนี้มันจะเป็นเครื่องมือของเจ้าได้นะครับ อันนี้ก็ต้องระวังนะครับนั้นถ้าเราพิจารณา นะครับ เราไปพิจารณางบดุลกันก่อนนะครับ ว่าเข้าเกณฑ์เงื่อนไขไหม คุณเบนจามินเกรแฮมบอกว่าโอเคนะ CR เนี่ยสัก 2 เท่าขึ้นไปนะ อย่างเงี้ยนะครับ สัก 2 เท่าหรือมากกว่าขึ้นไปนะ จะ work ตัวนี้อยู่ที่ 1 กว่าๆนะครับ ก็เอาตัวรอดได้นะครับ แต่ว่าน้อยไปนิดหนึ่งนะครับอันนี้เราต้องไปดูเจ้าหนี้การค้าช่วยนะครับ อัตราส่วนหนี้สินนะครับอยู่มา 30 กว่าปีนะครับ อัตราส่วนหนี้สินก็ไม่หลุด 1 เลยอย่างเงี้ย มันก็ต้องไปดูว่ามันมีเจ้าหนี้การค้าหรืออะไรอย่างไงนะครับตรงจุดเนี้ยลักษณะธุรกิจนะครับ อันนี้ในส่วนของวงจรเงินสดนะครับ เงินไหลเข้าบริษัทเนี่ย เห็นไหมครับ 50 กว่าวันถึง 70 กว่าวัน เงินไหลออกจากบริษัทเนี่ยนะครับ 60 70 90 วัน ก็ถือว่าอันเนี้ยนะครับเอาตัวรอดได้นะครับ ในส่วนของงบ อันนี้คือวงจรเงินสดของงบกระแสเงินสดนะครับ เมื่อเทียบกับตัวนี้นะครับ ก็คือพวกงบดุลนะครับ เพื่อนๆจะต้องไปดูในส่วนของงบกำไรขาดทุน งบกระแสเงินสด อย่างงบกระแสเงินสดนะตัวนี้นะครับ ดูว่าบริษัททำธุรกิจแล้วมีกำไรไหมปี 65เนี่ยขาดทุนนะครับ ปี 66 นะครับ 67 อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็ทำธุรกิจแล้วมีกำไรปี 68 เห็นไหมครับกำไรมันกระโดดนะครับ Q1 ของปี 68 เมื่อเทียบกับ Q1 ของปี 67 เนี่ยก้าวกระโดดเลยนะครับ อันนี้ก็ขึ้นมา 80-90% เลยทีเดียว ในส่วนของกิจกรรมการลงทุนเนี่ย เพื่อนๆจะต้องมองหาบริษัทที่มันลงทุนไม่เยอะนะครับ บริษัทเนี้ยลงทุนน้อยนะครับถือว่า สุดยอดมากนะครับ หายากอยู่นะครับ ในส่วนของกิจกรรมการจัดหาเงินถ้าเป็นบวกเนี่ยกู้หนี้ยืมสิน ถ้าเป็นลบเนี่ยก็คือเรื่องของการชำระหนี้แล้วก็จ่ายปันผลนะครับ ในส่วนของเจ้าหนี้การค้ามีไหมอย่างนี้เพื่อนก็ต้องดูนะครับว่ามันไปทำให้ส่วนของหนี้สินลดลงไหม อันนี้คือเจ้าหนี้การค้าบรรทัดนี้นะครับ เห็นไหมครับ ในส่วนเนี้ยก็ถ้าเราเอาไปหักออก หนี้สินหมุนเวียนนะครับหนี้สินหมุนเวียน 1,500 กว่าล้านอย่างเงี้ยมันก็จะเหลือประมาณ1,000นะครับ 1,060-70 ล้านนะครับ 1,060-70 ล้านเนี่ยเมื่อเทียบกับในส่วนของสินทรัพย์หมุนเวียนนะครับมันก็จะทำให้เกิน2เท่าอยู่นะครับแล้วคราวนี้หนี้สินรวมนะครับหนี้สินรวมทั้งหมด 1,700 ล้านถ้าเราเอาไปหักออก500 ล้านก็เหลือ 1,200 1,300 ใช่ไหมครับ อันนี้มันก็ทำให้ส่วนของ DE เนี่ยมันก็ต่ำลงนะครับเพราะว่าส่วนของผู้ถือหุ้นอยู่ที่900 กว่าล้านนะครับอันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ในส่วนของ งบนะครับตัวเลขนะครับที่เราอ่านจากตัวเลขก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของ5 ปีนะครับงบ 5 ปีเนี่ยเพื่อนๆก็ดูเทียบกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเพื่อนๆไปดูเว็บไซต์ jitta.com เว็บไซต์โน่นนี่นั่นที่มันมี10 ปี 20 ปีนะ Finnomena อะไรเงี้ยนะครับเพื่อนๆก็ลองไปสมัครนะครับสมาชิกฟรีนะครับในส่วนของ รายได้นะครับรายได้เพื่อนๆลองดูนะครับรายได้รวมเป็นยังไงบ้างปี 64 นะครับปี 65 นะครับปี 6667 เป็นยังไงบ้างนะครับก็ถือว่ามีการเติบโตของรายได้นะครับแล้วก็อันนี้ Q1 ของปี 68 นะครับ อย่างนี้นะครับ อันนี้ในส่วนของ กำไรสุทธินะครับกำไรสุทธิเพื่อนๆก็ดู2บรรทัดนี้ก็ได้นะครับกำไรสุทธินะครับ เห็นไหมครับ100กว่าล้าน200 300กว่าล้าน อันนี้ก็ปีนี้นะครับ Q1 อันนี้คือกำไรสุทธิต่อหุ้นนะครับ อันนี้ก็เราจะเห็นมองเห็นการเติบโตอยู่ระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับในส่วนของความรู้ความสามารถของผู้บริหารที่สร้างผลตอบแทนให้เกิดขึ้นกับผู้ถือหุ้น นะครับอยู่ในระดับเกินยอดเยี่ยมไปด้วยซ้ำไปนะครับเกิน 35% ด้วยซ้ำไปนะครับถ้าเฉลี่ย 4 ปีนี่น่าจะได้อยู่นะครับใน เฉลี่ย4 ปีนี่เกิน 35 ถ้าเฉลี่ย 5 ปีเนี่ยนะครับ เฉลี่ย 5 ปีก็อาจจะอยู่สักประมาณสัก 30 อย่างเงี้ยนะครับ30 กว่าอันนี้ก็ถือว่าผู้บริหารอยู่ระดับยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับแล้วผลตอบแทนจากเงินปันผลหลังจากที่สร้างผลตอบแทนให้เกิดขึ้นกับผู้ถือหุ้นแล้วเอามาจ่ายปันผลเยอะไหมนะครับเฉลี่ย 5% ขึ้นไปไหมอันนี้เกินนะครับถือว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับในส่วนของมูลค่านะครับเมื่อเทียบกับ book value นะครับมูลค่าตามบัญชีเนี่ยอยู่ที่เห็นไหมครับถ้าใครนะครับเก็บได้ประมาณสัก3 2 กว่าเนี่ยนะครับเห็นไหมครับราคา 5-6 บาทเนี่ยนะครับราคามันขยับขึ้นเป็นเส้น curve ที่สวยงามเลยนะครับอย่างนี้นะครับ ในแต่ละปีนะครับอันนี้ก็มีร่วงบ้างนะครับในแต่ละช่วงขึ้นบ้างอย่างเงี้ยนะครับอันนี้อย่างช่วงปีที่ผ่านมาปี 67 นะครับก็อยู่ที่ 8 บาทกว่าๆเองนะครับอันเนี้ยนะครับขึ้นมา 13 บาทเนี่ยมีใครได้บ้างอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่การเข้าใจตัวเลขนะครับในส่วนของ PE เฉลี่ย 3 ปีไม่เกิน 15 เท่าปีล่าสุดไม่เกิน 20 นะครับ อันนี้ก็ ในส่วนของความถูกแพงอยู่ที่ความพึงพอใจในผลตอบแทนที่ได้รับจากหุ้นตัวนั้นๆนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่หลายๆอย่างด้วยนะครับ ซื้อบริษัทแล้วซื้อหนี้สิน มาด้วยไหมอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เพื่อนๆก็ต้องนำไปประกอบการพิจารณาตัดสินใจนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับสำหรับหุ้น PT ขอเพื่อนๆโชคดีในโลกแห่งการลงทุน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ